สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับทีมงาน ideatrade บริษัทหลักทรัพย์พายก็มาเจอกันอีกแล้วกับ JourneyMoney รายการที่จะให้ความรู้กับพวกเราทุกๆท่านเลยนะสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของสูตรไม่ลับอินดี้เป็นอินดี้ตัวที่ 11 แล้วนะโหเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปติดตามย้อนหลังกันได้นะ ถ้าใครอยากดูอินดี้เก่าๆที่ผมได้ บอกสูตรไม่ลับไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอินดี้ที่ชื่อว่า Trig หรือว่า Triple Exponential Average เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าหน้าจอเหมือนเดิมนะ อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว ไม่พร่ำเพอเว่นเวอร์นะ <laughs> คลิปจะได้สั้นๆหน่อยนะครับวันนี้ Trig นะ หรือว่า Triple Exponential Average มันอยู่ในหมวดของ Oscillator Indicator ในโปรแกรม eFin Stock Pickup นะครับ ก็ สามารถพิมพ์คำว่าจุด TRIX ได้เลยนะ TRIX นะ หรือว่ากดเครื่องหมายบวกด้านขวานะ add indicator to new panel ถูกแล้วนะครับ oscillator indicator แล้วก็อยู่ข้างล่างนิดหนึ่งนะ อยู่ข้างล่างหน่อย นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นเส้นแบบนี้ก็เหมือน oscillator ทั่วไปคือ มันเป็นสัญญาณ แกว่งนะเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณแกว่งนะ oscillator indicator นะครับ ไม่มีจุดสูงสุด คือตัวไม่มีตัวเลขแบบบอกสูงสุดต่ำสุดนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ แต่สิ่งที่เราอยากจะให้เพิ่มก็คือเพิ่มของ value line เข้าไปนะ value line เข้าไป โดยการกด ที่ indicator ตรงนี้ กดที่ panel indicator ข้างล่างนะ ให้มันมีไอ้แบบให้เหมือนมีกดไว้นะ มันจะขึ้นเป็นสีเข้มๆข้างล่างนะครับ หรือว่าก็สังเกตตรงนี้ก็ได้ที่มันจะมีเครื่องหมายแบบ 3 จุดตรงนี้นะ เครื่องหมายมีกากบาทมีอะไรพวกนี้นะ เราก็ add indicator to active panel นะ เลือก miscellaneous นะ เลือก value line นะครับ เพิ่มเป็น0แล้วก็สามารถปรับจูน indicator ได้เลยนะ default ของ indicator ตัวนี้ period เขาจะอยู่ที่ 12 แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น 14 นะ 14 นะ ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็เร่งสีเร่งโตตามอัธยาศัยนะ หน้าตาก็ประมาณนี้ แล้ว indicator ตัวนี้เขาเอาไว้ดูอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ อ่ะ เป็นเครื่องมือวัดการแกว่งของราคาดูโมเมนตัมของแนวโน้มก็ได้นะ ใช้ดูความขัดแย้ง ระหว่างราคากับ indicator หรือว่า divergence นั่นเองนะครับ ใช้เป็นสัญญาณซื้อขายระยะสั้นถึงกลางนะ สั้นถึงกลางนะครับ แต่ว่าสัญญาณซื้อขายเนี่ยมันอาจจะต้องร่วมกับ indicator ตัวอื่น หรือไม่ก็จะต้องดูร่วมกับ Price Pattern หรือว่า Candlestick Pattern เป็นหลักนะครับอ่ะหน้าตาของการดู โทษทีนะ การแกว่งของราคาก่อนนะ เครื่องมือวัดตรงนี้นะ วิธีการดูเนี่ยคืออะไร ก็คือเมื่อไหร่ที่ ไอตัว indicator trig เนี่ยนะ อยู่ต่ำกว่า0อยู่น้อยกว่า0เป็นขาลงง่ายๆเลย อยู่น้อยกว่า0เป็นขาลงนะครับ ผมก็เลยให้ใส่ value line เข้าไปด้วย ถ้าอยู่มากกว่า0เป็นขาขึ้นนะครับ อยู่มากกว่า0เป็นขาขึ้น เออ ง่ายไหมดูแค่นี้เหมือน indicator หลาย ๆ ตัวนะ อย่างเช่นโมเมนตัมอะไรพวกนี้ที่เป็นสัญญาณแกว่งเหมือนกันนะ เห็นไหมว่ามันก็อยู่ เหนือศูนย์เป็นขาขึ้น อยู่ต่ำศูนย์เป็นขาลงนะแล้วที่บอกว่าเป็นระยะสั้นถึงกลางบางที กลางในที่นี้มันก็คือระดับเดือนยังไม่ถึงปีนะ อันนี้กลางนะ บางคนบอกโอ้ยนานแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยเขาก็อยู่ได้เนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 เดือนนะครับ6เดือนที่ขึ้นสามารถขึ้นไปได้นะ สิ่งที่เราจะดูอีกอันนึงนะ ก็คือดูความขัดแย้งก็คือตัว divergence นะ divergence ก็คือเมื่อไหร่ที่ราคาลงนะ ราคา ของแท่งเทียนปรับลดลง แต่ว่า indicator ไม่ลดลงตามแถมเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ย ก็ bullish divergence อันนี้พวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็สามารถดู divergence ได้นะ นอกจาก RSI Stochastic ที่เราคุ้นเคยกันนะ เนี่ย trig ก็สามารถดู divergence ได้เห็นไหม นะครับ แล้วก็ bearish divergence ก็เหมือนกันนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่ราคาทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ว่า indicator ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ย ก็เริ่มเป็นสัญญาณขายหรือว่าก็ดูว่าเป็นสัญญาณชะลอตัวในแนวโน้มนั้นๆนะ ถ้า bearish divergence ก็ชะลอตัวในแนวโน้มขาขึ้น ถ้า bullish divergence ก็ชะลอตัวในแนวโน้มขาลง เตรียมเข้า จุดซื้อได้นะ ซึ่ง อีตัวเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณ ซื้อขายอย่างที่ผมบอกครับ เป็นระยะสั้นถึงกลางนะ เหมือนเดิมครับ indicator ตัวนี้ไม่มี อุ้ย ไม่มี simulate นะ ไม่มี simulate indicator เราต้องดูเอาเองนะครับอ่ะซึ่งสัญญาณซื้อ จะดูยังไง สัญญาณซื้อจะดูยังไง ผมก็ จะ ใช้ดูอันดับแรกก็คือดู divergence ก่อน ดู divergence ฟึบถ้า indicator มันเริ่มทำ bullish divergence เราก็เตรียมเข้าซื้อแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่ ราคาเห็นไหมผมบอกแล้วราคาเบรก เกี่ยวกับ price pattern หรือว่า candlestick pattern นะเป็นสัญญาณเบรกหรือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วยเนี่ยกลับตัวจากจุดต่ำสุดนะครับไปเริ่มทำ เริ่มกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะแล้ว indicator trig เนี่ย ชี้ขึ้นแล้วตัดเหนือศูนย์ขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้จะเป็นสัญญาณซื้ออาจจะซื้อช้าสักนิดนึงมันไม่ใช่สายคาดการจุดกลับตัวสักทีเดียวมันกึ่งกึ่งสายตามแนวโน้มเพราะมันดูโมเมนตัมนะแต่มันเป็นสัญญาณแกว่งเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่า indicator ทุกตัวที่เป็นสัญญาณแกว่งต้องแบบเป็นสายคาดการจุดกลับตัวเสมอไปนะต้องบอกก่อนนะครับอ่ะ แล้วสัญญาณ sell ล่ะสัญญาณ sell ก็คือ เมื่อไหร่ที่ indicator เนี่ยเขาทำ bearish divergence bearish divergence เนี่ยแล้ว trig เนี่ย ปักหัวลงแล้วอยู่ต่ำกว่าศูนย์แถมเบรก แนวรับด้วยนะก็เป็นสัญญาณขายแล้วอันเนี้ยก็เป็นสัญญาณขายที่น่าเชื่อถือได้พอสมควรนะครับพอสมควรแล้วก็สิ่งที่ผมจะใช้ดูจริงๆอ่ะผมไม่ชอบใช้ดู divergence จาก stochastic เท่าไหร่ RSI ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้นะ แต่ตัว trig เนี่ยจะ ใช้ได้ดีพอสมควรนะกับการดูพวก divergence นะส่วนตัวที่ผมจะใช้ดู divergence เห็นไหมสูตรไม่ลับนะอย่างที่บอกไปแล้ว indicator ที่ผมจะใช้ดู divergence แน่ๆก็คือแบบพวกเนี่ย trig พวก MACD ก็คือจริงๆแล้วเป็น indicator สายตามแนวโน้มอะที่ผมใช้นะดู divergence แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะอ่ะ indicator trig นะสรุปกันนิดนึงเป็นเครื่องมือวัดการแกว่งตัวของราคาดูโมเมนตัมแนวโน้มนะครับแล้วก็ดูความขัดแย้งระหว่างทิศทางราคากับ indicator ใช้เป็นสัญญาณซื้อขายในระยะสั้นถึงกลาง อันนี้ก็เป็น ทั้งหมดของ indicator ที่ชื่อว่า Trig นะ indicator ที่ชื่อว่า Trig เป็นยังไงบ้างครับ ผม แนะนำ indicator ตัวนี้ไปก็หวังว่าพวกเราจะ ได้นำไปใช้งานได้อย่าง ดียิ่งขึ้นนะสำหรับวันนี้ก็JourneyMoney ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่างรวดเร็วนะวันนี้เป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วมั้งนะครับ คราวหน้าจะเป็น indicator ตัวไหนหรือว่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรกับ JourneyMoney ก็รอติดตามชมกันได้ในอาทิตย์หน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ